ไม่ใช่แถวบ้านเรา ขอเล่น
วันนี้แดดร้อนร้อน
เล่น MV ค่ะ
เดี๋ยวดูตีกลับมาอีกแล้วเหรอ ดิวจะมาที่นี่อีก มา
กระเป๋าเหมือนเด็กแบบว่า
เขาชอบ
กระเป๋าชมพู
ชอบอะไรที่มันขัดกับบุคลิกตัวเองอะ ไม่
จะได้ดูเด็กไง
เออใช่ดูเด็กน่ารักดี
ผมไม่ค่อยซีเรียสเรื่องกระเป๋า
น่ารักดี
ใส่ได้หมดอ่ะผมชอบแต่งตัวชิว
ชิวมากเลย
ชิววะ
ชิวมากชิวชิว
อีเอา
มองอะไรอ้าวมึงคิดอ่ะ
กี่มองอะไร
มองแขน
ไม่ได้จับดูจับดูจับดู ใครบอกว่าเดี๋ยวจะขอจับซิกแพคดิวดูตกลงว่า
พี่เจี๊ยบ
ตกลงว่า ตกลงว่า ซิกแพคหรืออะไร
พุงจริงอ้วน
พุงป่ะ
เมื่อวานนี้เหมือน
อ้วนขึ้นเหรอ
ไม่เมื่อวานใส่เสื้อสีม่วงมันดู
มันดูแบบ
เป็นชั้นเหรอ
มันเป็นชั้น
ใครบังคับให้น้องใส่
ไม่หนู
ต้องใส่ไง
แอบถ่ายรูปข้างหลัง
ไม่มันตัวเล็กไปแล้วใส่มันผิดวะ
มันออก
ไซส์ M ปะที่ใส่
M ได้ยังไงหนูใส่ M นมยังปิ้นเลยอ่ะ
ไซส์ M
จริง
เสื้อของแม่
มัน
เสื้อของแม่
ใส่มัน M ได้ยังไงอ่ะ
แต่ว่าดิวอ้วนจริงอ่ะ
ใส่เบอร์ M
เพิ่มน้ำหนักไง เพราะว่าช่วงนั้นผอมไปอะไรอย่างเงี้ย
แต่แขนออกนะนี่ขึ้น
เฮ้ย
ได้บ้างได้อยู่
อ้าว
ไปก่อน แม่
ไปได้ไหม
ได้ไหม
ได้ไหม
อีบอลคนเดียวแน่เลย บอล เต็มแล้ว
ไปเถอะบ๊ายบายนะ
คุยได้
น้ำเจอกันที่คอนโดนะเอาเฮียเลย นี่สิ เฮ้ยมันได้
มาหมดเลยมาหมดเลยเข้ามา
จริงเหรอ ถ้ามันดังหนูอาย
ได้เว้ย
เอานะออกไม่ได้
แค่บอลคนเลย
อุ้ยแรง
บอลอยู่ว่าบอลอ้วน
บอลคิดเอาเองนะลูก
คิดเองก็ได้
ออกเลยค่ะ
ออกเลย
ขอบคุณครับ
บอลออกไปก่อนนะ จอดรถชั้นไหนอะ
จอดรถแม่จอดห้างหนูจอดห้างอ๋ออันนี้นี่คุยกันยังไงวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อ้ำใช่
ฉันถามอุ้มแหละ
อ๋อหนูเหรอ
จอดเซ็นทรัล
จอดอยู่เซ็นทรัลหนูนั่ง MRT มานี่สถานีจอดรถยากหนูเลยไม่
รถมันติด
ไปเซ็นทรัลนะ
จอดนรกก็แหละเกลียด
ไปส่งไหม
ชั้นสี่ครับ
เซ็นทรัล เซ็นทรัลลาดพร้าว
มันสองคน
ขอออกหน่อย
มีอะไรบ้าง
ส้มตำ
เราต้องนั่ง MRT ย้อนกลับไป
Yes.
นั่งวินรถไปเอารถมารับ
ก็เยอะอ่ะ
ก็ฉันนั่งไปคนเดียวไงแล้วก็ขับมารับแก
โอเคโอเคโอเค
กระเป๋ามันอยู่ในรถ
ไม่ดีกว่าเปลี่ยนใจไม่เอาดีกว่า
ไม่ไปพร้อมกันจะได้ไม่ต้องกลับไปกลับมา
เราไป MRT พร้อมกันเลย
ติดแยกนรกนะ
ไป MRT
ถึงแล้วครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายอะไรอ่ะพี่เจี๊ยบ พี่เจี๊ยบต้องไปถ่ายข้างหน้า
หายแต่หมดลิฟต์อ่ะ
จะไม่ดูเลย ดีบ๊ายบาย
ขอบคุณมาก
อย่านอนดึกนะ
เจอกันวันไหนดี
พรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้ tag team หน่อย ขอบคุณเนาะ
อะไรนะ
เราไม่ได้ยินแล้วบาย
ไปกับแม่
อ๋อแม่แท็กซี่ไม่ใครก็ได้
นั่งแท็กซี่ไปใช่ไหม
ไปทางไหนก็ติดอ่ะ
เสื้ออยู่นี่เสื้ออยู่นี่หรือเราทุกคนอยู่นี่
เดี๋ยวคุยกันหน่อยได้
คุยก่อนก็ได้เดี๋ยวส่งดีกว่า
Somehow they don't call the อะไรหลบเขาไหมหลบเขาไหม
ผมเปิดครับผมยืนรับแล้ว